สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสรุปข่าวและวิเคราะห์กราฟจากโบรกเกอร์ ATFX ของเรานะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนกรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ข่าวตามตารางนะคะสำหรับข่าวตามตารางนะคะ วันนี้จะมีข่าวสำคัญเพียงแค่สามข่าวนะคะ เริ่มที่ข่าวแรกนะคะ ตอนบ่ายสองโมงครึ่งนะคะ ก็จะมีการออกมาพูดของประธาน ธนาคารกลางญี่ปุ่นนะคะ คุณคุโรดะนะคะ เวลาบ่ายสองโมงครึ่งเนาะ ส่วนเวลาหนึ่งทุ่มสามสิบห้านาทีนะคะ ก็จะเป็นคุณเดเบลนะคะเป็นประธานธนาคารกลางออสเตรเลียนะคะ ก็จะออกมากล่าวเช่นกันนะคะ แล้วก็ข่าวสำคัญของฝั่งอเมริกานะคะ จะอยู่ที่สามทุ่มนะคะ ก็คือตัวเลขความเชื่อมั่นของผู้บริโภคจากสถาบัน ซี บี นะคะ คาดการไว้อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดเก้า นะคะ ก็คาดการณ์ว่าความเชื่อมั่นของผู้บริโภคเนี่ยจะลดน้อยลงนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือข่าวตามตารางหลักๆจะมีประมาณนี้นะคะ แล้วก็ข่าวนอกตารางนะคะ จริงๆก็เป็นข่าวตามตารางด้วยแหละ แต่ว่าเป็นไฮไลท์สำคัญของสัปดาห์นี้นั่นเองนะคะ ก็คือเรื่องการประชุม FOMC นะคะ นี่ก็เอาคาดการณ์มาให้ดูนะคะ จากศูนย์วิจัยกสิกรนะคะ ศูนย์วิจัยกสิกรไทยเนี่ยประเมินว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดเนี่ยจะยังคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะคะ ไว้ที่ ศูนย์ จนถึง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ สำหรับการประชุมวันที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ ยี่สิบแปด นี้นะคะ ซึ่งตามตารางก็คือวันพุธตอนตีหนึ่งนะคะ จริงๆก็คือเป็นเช้าของวันพฤหัสเนาะก็ระวังความผันผวนของของข่าวด้วยนะคะ ก็คาดการณ์ว่าที่คงอัตราดอกเบี้ยเนี่ย เพราะว่าตลาดแรงงานสหรัฐเนี่ยยังคงฟื้นตัวไม่เต็มที่นะคะ แล้วก็จำนวนคนว่างงานเนี่ยก็ยังคงอยู่ในระดับสูงในในช่วงก่อนโควิดเป็นอย่างมากนะคะ แล้วก็ตัวศูนย์วิจัยเนี่ยเขามองว่าเฟดเนี่ยเผชิญกับแรงกดดันจากเงินเฟ้อที่เพิ่มสูงขึ้น แต่คาดการณ์ว่าเฟดเนี่ยยังคงให้น้ำหนักต่อการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจเป็นหลักนะคะ แล้วก็น่าจะยังคงนโยบาย เดิมๆนะคะ นโยบายทางการเงินผ่อนคลายแบบเดิมไว้นะคะ อย่างน้อยเนี่ยถึงสิ้นปีนี้นะคะ แล้วก็ตอนนี้เศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยที่กำลังฟื้นตัวเนี่ยก็เผชิญกับความเสี่ยงเชิงลบนะคะ จากการแพร่ระบาดของโควิดสายพันธุ์เดลต้านะคะ ก็ทำให้ผู้ติดเชื้อเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นเนาะ นอกจากสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยก็ยังมีสายพันธุ์แลมบ้าด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีสายพันธุ์แอปซิลอนด้วยนะคะ ก็ส่งผลต่อประสิทธิภาพของวัคซีนที่มีอยู่นะคะ ว่ายังไม่แน่ชัดว่าสามารถป้องกันได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วก็ยังศูนย์วิจัยเนี่ยเขาก็ยังประเมินด้วยว่าท่ามกลางความเสี่ยงของเศรษฐกิจแบบนี้สหรัฐเนี่ยที่เพิ่ม ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิดอีกครั้งเนี่ยก็ทำให้เศรษฐกิจเนี่ยยังฟื้นตัวไม่เต็มที่นะคะ แล้วเฟดเนี่ยเขาก็จะมีท่าทีที่ระมัดระวังมากขึ้นนะคะ แล้วก็อดทนในการพิจารณาถอนนโยบายทางการเงินแบบผ่อนคลายนะคะ โดยโดยศูนย์วิจัยเนี่ยมองว่าเฟดเนี่ยน่าจะยังคงยืนยันที่จะทำ คิว อี tapering ในต้นปีหน้านะคะ แล้วก็เริ่มปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในอีกสองปีข้างหน้านะคะ ก็ ประมาณปี สองพันยี่สิบสาม เนาะตามที่สัญญาไว้ในการที่ในที่ประชุมในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาโดยสรุปนะคะเขาก็คาดการไว้ว่าคงอัตราดอกเบี้ยคง คิว อี นะคะทำ tapering ต้นปีหน้านะคะแล้วก็ขึ้นดอกเบี้ยในอีกสองปีข้างหน้านะคะก็เป็นเรื่องที่คาดการไว้ว่าจะเดิมๆนะแต่ว่าเราอาจจะต้องดูด้วยว่าหลังจากประชุมเสร็จแล้วเวลาตีหนึ่งครึ่งเนี่ยทางเฟดเนี่ยเขาจะออกมาแถลงการต่อสื่อมวลชนก็ต้องดูว่าเขาจะมีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาหรือเปล่านะคะเพราะว่าข่าวนี้ค่อนข้างสำคัญนะคะสำคัญเพราะว่ากระทบต่อสกุลเงินดอลลาร์นะคะแล้วก็อีกข่าวหนึ่งนะคะก็เป็นของ Tesla นั่นเองนะคะ Tesla นะคะประกาศงบในไตรมาสสองดีกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้นะคะทำกำไรได้มากกว่าปีที่แล้วถึงสิบเท่าเลยนะคะแล้วก็ทำกำไรได้โดยไม่ต้องพึ่งคาร์บอนเครดิตอีกต่อไปนะคะแล้วก็อีลอน มัสก์เนี่ยไม่ได้โกหกด้วยนะคะเพราะว่าเวลาเขาเปิดเผยผลกำไรเนี่ยเขาก็จะมีเอกสารส่งต่อหน่วยงานใช่ไหมคะก็ในนั้นนะก็ระบุไว้ด้วยนะคะว่าเขาไม่ได้ขายบิตคอยน์จริงๆนะคะตอนนี้ก็ขาดทุนไปประมาณเจ็ดร้อยล้านบาทแล้วนะคะแล้วก็ Tesla เนี่ยมีรายได้รวมที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ล้านดอลลาร์นะคะในไตรมาสสองนี้สูงกว่าปีที่แล้วถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะหรือว่าสูงเกือบเท่าตัวเนาะแล้วก็ทำกำไรสุทธิได้สูงที่สุดเป็นประวัติศาสตร์ของบริษัทนะคะที่ระดับ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ พันล้านดอลลาร์นะคะแล้วก็เพิ่มเพิ่มจากปีก่อนหน้าถึงสิบเท่านะคะแล้วก็ สามารถทำกำไรได้เกิน หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์เป็นครั้งแรกด้วยนะคะส่วน earning per share นะคะแบบ จี เอ พี นะคะอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สอง เหรียญต่อหุ้นนะคะโตจากปีที่แล้วที่ทำได้แค่ ศูนย์จุดหนึ่ง เนาะแต่ว่าปีนี้ earning per share ได้ หนึ่งจุดศูนย์สอง นะคะค่อนข้างเยอะนะ สิบ เท่าเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ส่วนกำไรต่อต่อหุ้นแบบ non จี เอ พี นะคะเป็นเป็นส่วนที่ แบบไม่รวมค่าใช้จ่ายพิเศษเพื่อวัดผลประกอบการของบริษัทให้ชัดเจนขึ้นนะคะก็สามารถทำได้อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ห้า เหรียญต่อหุ้นนะคะโตขึ้นจาก ศูนย์จุดสี่สี่ เหรียญต่อหุ้นหรือประมาณ สามจุดห้า เท่าในไตรมาสเดียวกันของปีที่แล้วนะคะถือว่าเติบโตทุกทุกนันเลยนะคะคือเกือบสิบเท่าเนี่ยเกือบทุกทุกผลประกอบการกันเลยทีเดียวนะคะแต่ว่าตัวหุ้น Tesla นะคะถ้าเรามาดูในกราฟเนาะ ขอโทษค่ะก็ราคาก็จะยังอยู่ที่ประมาณหกร้อยห้าสิบเจ็ดเหรียญดอลลาร์นะกรอบวิ่งนะคะถ้ากรอบล่างนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณเอ่อหกร้อยยี่สิบแปดนะคะส่วนกรอบบนเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณหกร้อยแปดสิบเจ็ดนะคะก็ยังเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบแถวนี้อยู่เนาะยังไม่ยังไม่ได้มีทิศทางที่ชัดเจนนะคะนอกจาก Tesla แล้วนะคะก็ยังมีบริษัทกลุ่มเทคโนโลยีอีกหลายบริษัทนะคะที่จะประกาศผลกำไรนะคะเดี๋ยวคุณหนุ่มจะมาเล่ารายละเอียดให้ฟังนะคะแล้วก็ข่าวสุดท้ายนะคะที่มุหามานะคะก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับคริปโตนะคะเมื่อวานเนี่ยตลาดคริปโตก็คึกคักมากนะคะเพราะว่ามีข่าวลือกันว่า Amazon เนี่ยเขาจะเปิดรับ Bitcoin นะคะเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการชำระสินค้านะคะ แล้วก็บอกว่าเป็นข่าวมาจากวงในนะคะจะเปิดรับภายในปีนี้นะคะก็ทำให้ Bitcoin นะคะดีดจาก สามหมื่นสามพัน เหรียญขึ้นไปที่ สามหมื่นเก้าพัน เหรียญนะคะถ้าเรามาดูกราฟ Bitcoin เนาะก็พุ่งทะยานขึ้นไปเลยนะคะจริงๆเนี่ยแตะประมาณ สี่หมื่น เหรียญเมื่อช่วงช่วงเช้าของวันนี้ด้วยนะคะก็ แต่วันนี้นะคะก็ฝันสลายเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยทาง Amazon เนี่ยเขาก็ได้ออกมาปฏิเสธข่าวว่าการเปิดรับชำระเงินด้วย Bitcoin ภายในสิ้นปีนี้เนี่ยทางบริษัทกล่าวว่ายังคงดำเนิน ยังคงจะเดินหน้าหาทางพัฒนาระบบการชำระเงินให้กับลูกค้าให้ดีที่สุด แต่ยังไม่มีแผนที่จะเปิดการรับชำระด้วย Bitcoin ภายในสิ้นปีนี้อย่างที่มีข่าวลือนะคะ ฝันสลายนะคะ ก็เทลงมาปัจจุบันราคาอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นหก สามหมื่นหกพันห้าร้อย เจ็ดสิบสาม เหรียญโดยประมาณนะคะ อันนี้ก็เป็นข่าวที่มิวหามาสำหรับข่าวอื่นแล้วก็การวิเคราะห์กราฟนะคะ เดี๋ยวเชิญคุณหนุ่มต่อได้เลยค่ะ
ได้เลยครับขอบคุณมิวด้วยนะครับ มามาถึงฝั่งของผมกันบ้างนะครับ เป็นข่าวนอกตารางแล้วกันนะครับ เป็นการเดี๋ยวพอปิดตลาดวันนี้นะวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ จะมี บริษัทต่างๆนะครับ ที่ประกาศนะครับ ประกาศผลกำไรออกมานะครับ แล้วก็จะได้ดูด้วยนะครับว่า เขาจะปันผลต่อหุ้นเท่าไหร่นะครับ อย่างในข่าวที่หามาในวันนี้นะครับ จาก Investing นะครับ ก็จะมีอยู่ สาม บริษัทใหญ่ๆด้วยกันนะครับ ก็คือ Apple นะครับ Microsoft นะครับ แล้วก็ Alphabet หรือว่า Google นั่นเองนะครับ โดยที่เขาคาดการไว้นะครับ นี่เป็นนี่เป็นแค่คาดการณ์เฉยๆนะครับ เขาคาดการณ์ไว้ว่า Apple นะครับ จะจ่ายนะ จะจ่าย หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง เหรียญนะครับ ต่อ หนึ่ง หุ้นนะครับ แล้วก็ Microsoft นะครับ หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง เหรียญต่อหุ้นนะครับ เสร็จแล้วก็ Google นะครับ จ่ายที่ สิบเก้าจุดสองสี่ เหรียญต่อหุ้นนะครับ ดูเหมือนว่า Google จะจ่ายเยอะใช่ไหมครับ แต่เรามาดูราคาของหุ้นกันก่อนนะครับ ราคาของ Google นะครับ จ่าย สิบเก้า เหรียญนะ แต่ว่า Google นะครับ ราคาของหุ้นของเขานะครับ คือ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง เหรียญนะครับ ซึ่งค่อนข้างสูงมากๆนะครับ เพราะนั้นเนี่ยตัวที่ผมดูแล้วคิดว่าน่าจะคุ้มค่าที่สุด ถ้าเกิดว่าคุณจะเข้าไปซื้อเพื่อรับปันผลนะครับ น่าจะเป็นหุ้นของ Microsoft นะครับนะ หุ้นของ Microsoft เนี่ยอัตราส่วน อัตราส่วนต่อราคาหุ้นครับ น่าจะดีที่สุดแล้วนะครับ ก็คือ สองร้อย นะครับ สองร้อยแปดสิบเก้า เหรียญนะครับ แล้วจ่ายอยู่ที่ จ่ายอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเก้า หนึ่งจุดเก้า เหรียญต่อหุ้นนะครับ เพราะนั้นเนี่ย ATFX นะครับ มีให้เทรดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Apple นะครับ Apple Google นะครับ แล้วก็ Microsoft นะครับ เรามีให้หมดเลยนะครับ นี่ Microsoft ตรงนี้อยู่ตรงนี้นะครับ เข้าไปซื้อ <coughs> เข้าไปซื้อก่อนที่จะปิดตลาดวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ แปลว่าวันนี้ตอนช่วงเปิดตลาดตอน สองทุ่มครึ่ง ยังมีเวลาให้เข้าซื้ออยู่นะครับ พอจบปิดตลาดปั๊บ เขาก็จะประกาศนะครับผม โอเค ทีนี้เรามาดูกราฟกันต่อนะครับ กราฟเมื่อวานเนี่ยขอเคลมเมื่อวานก่อนนะครับ เมื่อวานมีทั้ง มีทั้งถูกทางแล้วก็ผิดทางนะครับ ถูกทาง ถูกทางก่อนนะ ถูกทางก็คือคู่สกุลเงินปอนด์นะครับ เมื่อวานบอก บอกไว้คร่าวๆเนาะว่าราคาน่าจะพักตัวแล้วก็ break break high ขึ้นไปนะครับ ก็สามารถเบรกได้นะครับ แต่ว่ามันมีอีกตัวหนึ่งที่ผมบอกว่าจะเบรกเหมือนกันนะครับ แต่ว่ายังไปได้ไม่ไกลมากนักก็คือ ยู แคท นะครับ ยู แคท เนี่ยเมื่อวานมี time frame สี่ ชั่วโมงทิ้งดิ่งลงมา ถือว่าเป็นการ break out ก็จริงนะ แต่ว่าไม่คิดว่าจะ break out แล้วหยุดอยู่ตรงณตำแหน่งที่ราคามันเพิ่งผ่านลงมาแบบนี้นะครับ ก็เลย ก็เลยเมื่อวานก็เลยทำกำไรทำกำไรจากตัวนี้ได้ไม่ค่อยเยอะครับนะเพราะว่าตัวนี้ ปอนด์นะครับจะจะแรงกว่านะปอนด์ขึ้นไปประมาณ ห้าสิบ pip นะ ส่วน ยู แคท เนี่ยลงมานิดเดียวฮะลงมาประมาณ สิบถึงยี่สิบ pip นะครับ แล้วก็ราคาก็stuck อยู่ตรงนี้เลยค้างอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้น ยังสามารถกด short sell ได้อยู่นะครับ เพราะว่า ยู แคท ราคายังลงมาจาก จากกรอบพักตัวได้ไม่เยอะนะครับนะนน่าจะมีข่าวหรือว่าจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งส่งผลให้ราคาร่วงลงไปต่อได้นะครับ อันนี้คือสำหรับตัว ยู แคท เนาะแล้วมีอีกตัวหนึ่งครับ เมื่อวานโอ้เนี่ยครับ เมื่อวานนะครับ ทองคำนะครับ ทองคำผมบอกว่ามีตัวแนวรับอยู่สองอันเนาะ นะครับ ของ time frame สี่ชั่วโมงนะครับ น่าจะเป็นน่าจะเป็นอันนี้น่าจะเป็นอันนี้อ่านี่เป็นอันนี้นะ สุดท้ายแล้วราคารับไว้ไม่ไหวนะครับ ราคารับไว้ไม่ไหวก็ทะลุลงมาข้างล่างนะครับ ก็คิดว่าน่าจะปรับตัวเป็นเทรนขาลงแล้วนะครับนะถ้าเกิดว่าดูที่ผมขีดขีดเขียนเขียนไว้จากจากตรงนี้นะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยผมลองขีดขีดเขียนเขียนไว้เป็น เป็น Elliott Wave อ่ะเรียกว่าเป็น Neo Wave แล้วกันนะครับ ขีดขีดเขียนเขียนไว้แบบนี้เนาะถ้าหากว่าทุกคนดูออกนะครับ จะสังเกตว่าตอนนี้ราคามันขึ้นมาพักตัวเป็น B นะครับ เสร็จแล้วก็กำลังจะลงไปทำ wave สุดท้ายคือ wave C ใช่ไหมครับ ก็เลยก็เลยผมก็เลยสงสัยว่าเออไอ wave สุดท้าย wave C เนี่ย หลังจากที่มันลงร่วงลงมาแรงๆแบบนี้แล้วเนี่ย แล้วแล้วลงมาทำ A ย่อยนะครับ ราคามันจะ ปรับตัวขึ้นไปนะ ปรับตัวขึ้นไปทำ B แล้วลงมาทำ C อีกครั้งหนึ่งเนี่ย ตอนที่มันปรับตัวขึ้นไปทำทำ B ครับ มันหยุดอยู่แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะนั้นเนี่ยมันจะเข้าอยู่ในรูปแบบของ Zigzag นั่นเองนะครับ ซึ่งโครงสร้างของ Zigzag เนี่ย มันจะเป็นโครงสร้าง ห้า สาม ห้า นะครับ ก็คือมี ห้า คลื่นนะ พักตัว สาม คลื่น แล้วก็ลงไปอีกสามเอ่อลงไปอีก ห้า คลื่นนั่นเองนะครับ ตอนนี้ ทำ ห้า กับ สาม เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็ต้องมาลุ้นกันว่าไอ้ part นี้นะครับ นะผมผมแบ่งแยกไว้ตรงนี้นะ ไอ้ part นี้นะครับ ตั้งแต่ part นี้เป็นต้นไปนะครับ จะต้องเป็นคลื่น impulsion นะครับ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลงไปนั่นเองนะครับ ถึงจะเรียกได้ว่าการพักตัวตรงนี้เป็นการพักตัวแบบซิกแซกที่สมบูรณ์นั่นเองนะครับ เพราะนั้นถ้าเกิดว่าเป็นซิกแซกจริงนะ แล้วก็ราคาเป็น ราคาเป็นคลื่น impulse ลงไปจริงนะครับ ตัว target ของรอบนี้นะของรอบนี้นะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสาม นะครับ ซึ่งค่อนข้างไกลเนาะเพราะฉะนั้น <coughs> เราควรจะ ถ้าเกิดว่าเราจะหาจังหวะเทรดนะ อย่างที่บอกครับ ถ้าเกิดว่าเป็น Elliott Wave นะครับ เราเวลาเราหาจังหวะเทรด เราจะเทรดที่คลื่น สาม เป็นหลักนะครับ ตอนนี้คลื่น หนึ่ง ยังไม่เห็นนะ ยังไม่เห็นคลื่น หนึ่ง เลยนะครับ เพราะนั้นเนี่ย ถ้าเราจะเล่นอ่าเล่นตาม Elliott Wave ที่ผมวิเคราะห์ไว้ เออเล่นเล่นตาม Neo Wave ที่ผมวิเคราะห์ไว้นะครับ ควรจะรอให้ราคาลงมาทำคลื่นหนึ่งนะ รอการพักตัวเสร็จแล้วก็กดกด short sell ลงมาตอนที่มันทำเป็นคลื่น สาม นั่นเองนะครับ นี่ก็ฝากไว้นะสำหรับทองนะครับ ทองนะรอหาจังหวะ short นะครับ แล้วก็คู่สกุลเงินปอนด์นะครับ หลังจากที่ราคา breakout ขึ้นมาแล้วนะครับ หลังจากนี้เราจะเปลี่ยนนะ เราจะเปลี่ยนเป้าหมายเลยนะครับ จาก จากกด buy นะ เราจะหาจังหวะ short แทนนะครับ เนื่องจากว่ามันจะมีตัวแนวต้าน time frame time frame สี่ชั่วโมงแล้วกันนะครับ time frame สี่ชั่วโมงอยู่แถวๆนี้ครับ หนึ่งจุดสามแปดเจ็ดหนึ่ง นะครับ แล้วก็มันจะใกล้กับ high เดิมที่มันขึ้นมาทำไว้ด้วยนะครับ ก็จะมีเป็นสอง สองแนวสองแนวต้านนะสองแนวต้านเหมือนเหมือนกับทองเมื่อวานนะครับเป็นสองแนวต้านเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะรอให้ราคาขึ้นมาแถวๆนี้ก่อนนะครับ แล้วเราก็ค่อย short ตามลงไปนะ แต่ว่าใครจะ buy ตามก็ได้นะ ถ้าเกิดผมลากเล่นๆเมื่อกี้คือมันสามารถขึ้นไปได้อีกประมาณ ห้าสิบ pip ซึ่ง ห้าสิบ pip เราสามารถอ่า day trade ได้สบายๆนะครับ ถ้าเกิดว่าจะจะ day trade จริงๆนะครับ นี่ครับ การพักตัวของมันแคบๆแบบนี้ใช่ไหมครับ นี่เป็นหยักๆแคบๆแบบนี้นะ หาจังหวะที่ราคาพุ่งขึ้นไปทำ new high แล้ว stop loss ใกล้ๆ สั้นๆ ตรงนี้พอนะครับ หนึ่งจุดสามแปดศูนย์แปด นะครับ แล้วราคาเบรก หนึ่งจุดสามแปดสามหนึ่ง ขึ้นไปเนี่ย เราค่อย buy follow ขึ้นไปนะครับ ตรงนี้ก็จะได้ risk reward ratio ที่ค่อนข้างดีนะครับ ขึ้นไปได้ สี่สิบ นะ stop loss เราแค่ ยี่สิบ นะ risk reward ratio สองต่อหนึ่งนะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้ละกันนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ